สวัสดีค่ะ ดิฉันนำพรประกรณ์รัตน์ อายุ 65 ปี อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ ดิฉัน เคยป่วยเป็นโรคตับอักเสบไวรัสซี รักษามา 15 ปีแล้วค่ะ มีโรคตับอักเสบไวรัสซี แล้วก็ตับแข็ง ไขมันเกาะตับ แล้วก็ความดันโลหิตสูง แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงค่ะ แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ รักษาทางการแพทย์มา 15 ปี หมดไป 2 ล้านกว่าบาทค่ะ แล้ววันที่ 18 ก็คือตัวดิฉันเองเนี่ยทานอาหารเสริมมาตลอด แต่มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่หายขาดค่ะ คือดิฉันนอนกลางคืน ดิฉันจะปวดตับ ปวดชายโครงข้างขวาเนี่ยค่ะ ก็คือถ้านอนแล้ว พอเอาไปแตะตรงที่นอนมันก็จะปวดทรมานค่ะ แล้วพอวันที่ 18 พฤษภา อัพจอร์ดก็มาหาที่บ้าน แล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับอาหารเสริมบาลานซ์ออยล์ อัพจอร์ดก็เอาบาลานซ์ออยล์ขวดเล็ก ไว้ให้ 2 ขวดค่ะ พอดิฉันก็คิดว่าอัพจอร์ดเขาคงหวังดีเนาะ ก็เอาสิ่งที่ดีมาให้ ดิฉันก็เลยทานดูค่ะ พอทานอาการปวดมันก็ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่หายนะคะ แล้วพอวันที่อัพจอร์ดก็บอกวันที่ 28 อ่ะ ที่พิษณุโลกเขาจะมีแจก ก็ให้ไปฟัง ดิฉันก็สองคนกับสามีก็ไปฟัง แล้วก็ได้รับบาลานซ์ออยล์ขวดเล็กมาคนละขวด แล้วสามีก็ซื้อมาอีก 5 ชุดอะค่ะ ก็เลยมาทานดู แล้วพอเดือนสิงหา คุณหมอนัดตรวจอัลตราซาวด์เกี่ยวกับไขมันเกาะตับ แล้วก็ตับแข็งอะค่ะ ก็ไปอัลตราซาวด์ดู แล้ววันที่ 25 สิงหา ดิฉันก็พบแพทย์ คุณหมอก็บอกว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ตับแข็งที่มันขรุขระอยู่มันเรียบมันดีขึ้นค่ะ แล้วก็ไขมันเกาะตับก็คือลดลง ลดลงเยอะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ แต่ว่าลดลงเยอะเลยค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยว่าผลตรวจดีขึ้นทุกอย่าง แล้วคุณหมอก็เลยนัด1 ปี 1 ปีเจอกัน1 ครั้ง
ความดันปกติหัวใจ
<coughs> แล้ว ที่ผ่านมาวันที่16ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ16 พฤษภาที่ผ่านมา โรงพยาบาลที่เด่นชัยก็นัดตรวจเกี่ยวกับความดัน <coughs> เกี่ยวกับความดันแล้วก็ไขมัน ในเลือดค่ะ คุณหมอ เข้าพบคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าความดันก็ปกติ ไขมันในเลือดก็ดีขึ้น ก็คือคุณหมอก็ลดยาไขมันให้ค่ะ ตอนนี้ก็คือ สุขภาพดิฉันดีขึ้นทุกอย่าง
หัวใจปกติ
หัวใจก็ปกติ ดิฉันต้องขอขอบคุณบาลานซ์ออยล์นะคะที่ทำให้ดิฉันได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาค่ะ
นวัตกรรม
แล้วก็คนที่ ยังไม่กล้าทานนะคะ ทานได้เลยค่ะเพราะว่าบาลานซ์ออยล์มันเป็นอาหาร ดิฉันทานแล้วสุขภาพดิฉันดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ